การตั้งเสาเข็ม จักรลาดึงยาง นะครับก็จะมีเกณฑ์ ของมันนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันกับจักรอื่นๆนะครับ ในรูนี้ มันจะมีน็อตจับเสาเข็มนะครับ หมุนล้อสายพานจักรเข้าหาตัวนะครับหมุนขึ้น แล้วก็ส่องดู เมื่อเสาเข็มขึ้นสุดเราก็จะเจอนะครับจะมีน็อตตัวหนึ่งเราก็ใช้ไขควงไข ออกแบบให้หนืดๆนะครับเพื่อเราจะได้ขยับขึ้นลง บิดซ้ายขวาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ไขฝาออกให้ดูนะครับเพื่อจะได้มองเห็นชัดๆ ตัวนี้นะครับเป็นน็อตจับเสาเข็ม ก็ไขออกให้หนืดๆ ขยับขึ้นลงบิดซ้ายขวา ล็อกไว้ให้หนืดก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไขแน่น หมุนจักรเข้าหาตัว ปักเข็มลงให้สุด ใช้กุญแจบิดซ้ายขวานะครับให้เข็ม ห่างรูแป้นด้านหน้าตัวเรานะครับ ให้ห่าง เท่าเท่ากัน เข็มซ้ายกับเข็มขวาให้ห่างรูแป้นเท่าเท่ากัน ตะขอ เวลาที่เราจะ ร้อยด้ายหรือเราจะทำการซ่อม บำรุงนะครับมันจะมีตัว ดึงนะครับดึงเพื่อปลดล็อกให้ตะขอ เด้งออกมานะครับ พอเราทำ ทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็สามารถดันกลับคืนได้ นะครับก็จะล็อก ดึงตัวนี้ปลดล็อก ดันขึ้นก็จะมีตัวล็อกแล้วเราก็มาดูข้างในนะครับ ข้างในมันจะมี น็อตเบอร์7นะครับนี่ ก็ใช้กุญแจไข ให้หนืดๆนะครับ ไขออก ให้หนืดๆ เห็นไหมครับถ้าเราไขออกหมดมันจะตก ไม่มีแรงนะครับซึ่งตัวน็อตตัวนี้มันจะเป็นตัว ล็อก ตัวจับสปริงนะครับ ก็ล็อก ให้หนืดๆ เอาพอ ให้ขยับได้แบบฝืดๆนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการตั้งเสาเข็ม หมุนล้อสายพานนะครับ ให้เสาเข็มลงสุด ให้ปลายตะขอ จุดนี้นะครับ จะใช้ไขควงเคาะก็ได้นะครับใช้ไขควงเคาะ แล้วแต่ถนัด เมื่อเสาเข็มลงสุด นะครับ จุดนี้จะห่างเข็ม 2.5 มิล